วันนี้นะคะคุณครูก็มีเกมหรือมุมนะคะ มาให้เด็กๆเล่นเด็กๆอยากเล่นกันไหมเอ่ยอยากเล่นใช่ไหมคะ ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาสร้างข้อตกลงกันก่อนนะคะ ก็คือเด็กๆเล่นกันได้ไหมคะ ระหว่างที่คุณครูสอนแล้วเด็กๆนะคะ คุยกันได้ไหมคุยกันไม่ได้ใช่ไหมคะ เด็กๆต้องตั้งใจฟังคุณครูนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเด็กๆมาอ่านตามคุณครูนะคะ เดี๋ยวคุณครูอ่านให้เด็กฟังก่อน กิจกรรมมุมประสบการณ์ เดี๋ยวต่อมานะคะ เด็กๆอ่านตามครูนะ กิจกรรม มุม ประสบการณ์ อีกหนึ่งรอบนะคะ กิจกรรม มุม ประสบการณ์ คุณครูมีมุมมาให้เด็กๆเล่นทั้งหมด 4 มุม มุมที่ 1 คือ มุมป้องกันโควิด มุมที่ 2 นะคะ คือมุมนิทาน มุมที่ 3 นะคะ คือมุมบทบาทสมมุติ มุมที่ 4 นะคะ คือมุมเกมการศึกษา มุมป้องกันโควิด คุณครูให้เป็นสีชมพู มุมนิทานคุณครูให้เป็นสีน้ำเงินนะคะ มุมบทบาทสมมุติคุณครูให้เป็นสีส้ม มุมเกมการศึกษาคุณครูให้เป็นสีเขียว ไอเด็กมองไปที่มุมห้องนะคะ เด็กๆเห็นไหมว่าแต่ละมุมคุณครูจะมีป้ายบอกสีไว้แล้วนะคะ ถ้าเด็กๆเลือกสีไหน ให้เด็กๆเดินไปตามสีของมุมนั้นนะคะ มุมป้องกันโควิดนะคะ จะเป็นสีชมพู ถ้าเด็กๆเลือกนะคะ เด็กๆเดินมาเลือกไม้หนีบสีชมพู แล้วมาหนีบไว้ที่นี่คอเสื้อของตัวเองนะคะ ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวคุณครูสาธิตกิจกรรมมุมใหม่นะคะ คือมุมป้องกันโควิดก่อนนะคะ ให้เด็กๆดู อันนี้นะคะ เห็นไหมว่าครูจะมีทั้งหมดกี่สีนะคะเนี่ยสองสีใช่ไหมคะ คือสีเขียวกับสีน้ำตาล เด็กๆเห็นสีเขียวไหมคะ สีเขียวคุณครูจะให้เป็นอุปกรณ์ในการป้องกันโควิด ส่วนสีน้ำตาลนะคะจะไม่ใช่การเป็นการป้องกันโควิดนะคะ เด็กๆมุมสีเขียวคือเป็นอุปกรณ์ป้องกันโควิด สีน้ำตาลคือไม่ใช่อุปกรณ์ป้องกันโควิดนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า อันนี้ใช่ไหมคะ อันนี้คืออุปกรณ์ป้องกันโควิดไหมคะ คือแมสที่เราปิดปากกัน หรือหน้ากากอนามัย ใช่ใช่ไหมคะคุณครูก็ให้เด็กๆมาหนีบไว้ตรงนี้ และอันนี้ล่ะคะเด็กๆ อันนี้คืออยู่ใกล้กัน แล้วก็ไม่ใส่แมสด้วย เด็กๆว่านี่เป็นการป้องกันโควิดไหมคะ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ เพราะว่าอยู่ใกล้กันแล้วก็ไม่ใส่แมสจะแพร่เชื้อได้นะคะ แล้วก็ติดเชื้อได้ด้วย และนี่ล่ะคะเด็กๆใช่ไหม อันนี้คือเจลแอลกอฮอล์นะคะ ใช่ไหมคะ ถ้าใช่เด็กๆหนีบมุมสีเขียว เด็กๆทำกันได้แล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาทวนกันก่อนว่า สีเขียวนี่อะไรนะคะเด็กๆคืออุปกรณ์ป้องกันโควิด ส่วนสีน้ำตาลไม่ใช่อุปกรณ์ป้องกันโควิดเก่งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูให้เด็กผู้หญิงนะคะมาเลือกกิจกรรมก่อนนะคะเลือกเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กไปนั่งตามมุมตามสีของตัวเองเลยนะคะ เลือกเสร็จแล้วนะคะ เด็กผู้ชายมาเลือกค่ะ